ในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีการผลิตอาหารก็ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการด้านโภชนาการของมนุษย์ ไข่ผำเป็นหนึ่งในอาหารแห่งอนาคตที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมอาหารและการเกษตร ซึ่งงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามได้พิสูจน์ให้เห็นว่าไข่ผำมีศักยภาพที่จะเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไข่ผำเป็นพืชน้ำที่มีลักษณะเป็นเม็ดกลมขนาดเล็ก มีสีเขียวกระจายตัวอยู่บนผิวน้ำ พบได้ในแหล่งน้ำนิ่ง เช่น หนองน้ำ และบึงธรรมชาติ เป็นพืชดอกที่ไม่มีรากและใบ สามารถเติบโตและขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว ความโดดเด่นของไข่ผำอยู่ที่ปริมาณโปรตีนที่สูงกว่าถั่วเหลือง และมีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน อุดมไปด้วยวิตามินและไฟเบอร์ อีกทั้งมีแคลอรี่ต่ำ ไขมันน้อย และไม่มีแป้ง จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก หรือมองหาแหล่งโปรตีนจากพืชที่ดีต่อสุขภาพ เบื้องหลังความก้าวหน้าของงานวิจัยเกี่ยวกับไข่ผำคือความทุ่มเทของอาจารย์ดร.ศุภชัย สุทธิเจริญ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ผู้ที่มุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงไข่ผำให้สามารถผลิตในเชิงพาณิชย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาจารย์ดร.ศุภชัยกล่าวว่า
ตอนนี้งานวิจัยที่ที่ทำนะครับก็คือจะเป็นเทคนิคการเลี้ยงขยายพันธุ์ไข่ผำนะครับงานวิจัยชิ้นนี้นะครับเน้นเน้นเรื่องของการเลี้ยงแบบในระบบปิดแล้วก็เน้นเรื่องของมุ่งสู่เรื่องของการทำมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ด้วยนะครับขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับไข่ผำเนี่ยภาคกลางเรียกไข่น้ำบ้านเราก็เรียกไข่ผำเกิดมากที่สุดในภาคอีสานและก็ภาคเหนือนะครับส่วนใหญ่คนจะมองข้ามเพราะอยู่ในลำน้ำต่างๆครับแต่ไข่ผำทุกวันนี้นะครับถือว่าเป็น superfood นะครับเพราะมีธาตุอาหารมีวิตามิน บี สิบสอง มีทั้งโปรตีนมีทั้งเรื่องของแคลเซียมแล้วก็มีทั้งกรดอะมิโนครบนะครับทุกตัวถือได้ว่าเป็นอาหารแห่งอนาคตนะครับ
แม้ว่าไข่ผำจะมีคุณค่าทางโภชนาการสูง แต่ในอดีตการนำไข่ผำจากธรรมชาติมาใช้ในการบริโภคยังมีข้อจำกัดอยู่หลายประการ โดยเฉพาะเรื่องของแหล่งที่มาและความสะอาด นักวิจัยมหาวิทยาลัยมหาสารคามจึงได้พัฒนาเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงไข่ผำในระบบปิด เพื่อให้สามารถควบคุมคุณภาพของผลผลิตได้ โดยเน้นไปที่การเพิ่มปริมาณโปรตีน ลดการปนเปื้อน และรักษาสารอาหารที่มีประโยชน์ให้คงอยู่ครบถ้วน
ผมอยากให้ ทุกคน รู้จักไข่ผำมากขึ้นนะครับเพราะว่าเรารู้จากกรณีเรื่องของ superfood แล้วเนี่ยนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะให้เด็กทานให้ผู้ใหญ่ทานหรือว่าให้คนสูงอายุทานเนี่ยเราต้องแปลสภาพมันให้อยู่ในรูปแบบที่น่าทานผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเราน่าจะเอาสิ่งพวกนี้มาแปลสภาพมาแปรรูปให้เป็นอาหารให้ทั้งคนสามวัยได้รับประทานได้นะครับเช่นทำเป็นไอศครีมทำเป็นเส้นบะหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวหรือมาทำเป็น รูปแบบของเป็นผงนะครับไปผสมอาหารต่างๆได้นะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้เราเกิดแรงผลักดันที่จะทำอาหารพวกนี้เพื่อให้กับคนทั้งสามกลุ่มได้ได้บริโภคและเข้าถึงนะครับในประเทศไทยเนี่ยก็เปลี่ยนตัวเรื่องของการการทำไข่ผำนะครับตอนนี้นะครับ มีการพัฒนาวิธีการเลี้ยงระบบการเลี้ยงนะครับมีเคสเรื่องการส่งออกนะครับในรูปแบบเป็นผงแล้วก็รูปแบบเป็นสดนะครับตอนนี้ก็กำลังหาวิธีเรื่องของการจะส่งออกไปรูปแบบไหนที่จะให้สอดคล้องกับมาตรฐานของต่างประเทศนะครับตอนนี้ก็มีประเทศญี่ปุ่นมีของอเมริกาแล้วก็มีของที่อิสราเอลที่กำลังทำการทดลองแล้วก็เลี้ยงอยู่นะครับ
หนึ่งในข้อค้นพบที่น่าสนใจจากการวิจัยคือไข่ผำสามารถให้กรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายต้องการได้ครบทุกชนิด โดยเฉพาะไลซีน ฟีนิลอลานีน และลิวซีน ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและระบบประสาทของร่างกาย นอกจากนี้ยังพบว่ากรดไขมันของไข่ผำแห้งมีปริมาณกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวสูงกว่ากรดไขมันอิ่มตัวถึงสองเท่า และมีโอเมก้าสามและหกในปริมาณที่เหมาะสม ซึ่งช่วยบำรุงสมองและหัวใจเป็นอย่างดี ด้วยศักยภาพด้านโภชนาการและความสามารถในการผลิตที่ยั่งยืน ไข่ผำจึงกลายเป็นหนึ่งในพืชที่ได้รับความสนใจจากภาคอุตสาหกรรมอาหาร ภายใต้นโยบายอาหารแห่งอนาคต Future Food ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การเติบโตของตลาดผลิตภัณฑ์จากพืช Plant-based Food กำลังเป็นที่นิยมอย่างต่อเนื่อง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การส่งออกอาหารแห่งอนาคตของไทย มีมูลค่าถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีก่อน เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อุตสาหกรรมอาหารเริ่มนำไข่ผำไปใช้เป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น โปรตีนเชค แป้งไข่ผำ อาหารเสริม และผลิตภัณฑ์ทดแทนเนื้อสัตว์ ความยืดหยุ่นในการนำไปใช้ทำให้ไข่ผำเป็นวัตถุดิบที่มีศักยภาพในตลาดอาหารเพื่อสุขภาพและอาหารมังสวิรัติ นอกจากภาคอุตสาหกรรมอาหารแล้ว การเพาะเลี้ยงไข่ผำยังเปิดโอกาสให้เกษตรกรรายย่อย และผู้ประกอบการที่ต้องการเข้าสู่อุตสาหกรรมอาหารแห่งอนาคต เนื่องจากไข่ผำเป็นพืชที่สามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ใช้พื้นที่น้อย และมีต้นทุนการผลิตต่ำเมื่อเทียบกับแหล่งโปรตีนอื่นๆ อาจารย์ดอกเตอร์ศุภชัยยังกล่าวเพิ่มเติมว่า
ไข่ผำเนี่ยก็ถือว่าเป็นพืชประจำถิ่นโดยเฉพาะอยู่ในภาคอีสานของเรานะครับมันมีมานานแล้วนะครับเพียงแค่เรามองข้ามไปผมก็อยากฝากให้กับคนที่สนใจนะครับว่าพืชตัวนี้เป็นพืช superfood แห่งอนาคตเป็นพืชที่ไม่ควรมองข้ามนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณค่าทางโภชนาการเรื่องของ การดูดซับคาร์บอนนะครับเพราะว่าการเลี้ยงผำเนี่ย นะครับเป็นการ ดูดซับคาร์บอนนะครับถ้าเทียบกับป่าไม้เนี่ยประมาณสามเท่าของพื้นที่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า พืชไข่ผำเนี่ยนะครับ เป็นพืชที่สามารถตอบโจทย์ให้กับเกษตรกรที่อยากจะเลี้ยงเพื่อจะบริโภค หรือจะเลี้ยงเพื่อเชิงการค้า หรือจะเลี้ยงเพื่อจะไปแปรรูปในเชิงอุตสาหกรรมได้นะครับ ก็ถือว่าได้หลายรูปแบบครับทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของคุณค่าทางโภชนาการ การสร้างความมั่นคงทางอาหาร แล้วก็สร้างรายได้สู่ชุมชนได้ครับ
ไข่ผำไม่ใช่เพียงแค่พืชน้ำพื้นบ้านอีกต่อไปครับ แต่กำลังก้าวสู่การเป็นอาหารแห่งอนาคตที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงที่พัฒนาโดยนักวิจัยมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ไข่ผำสามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน ทั้งในแง่ของสุขภาพ ความยั่งยืน และโอกาสทางเศรษฐกิจ จึงไม่น่าแปลกใจที่ไข่ผำจะได้รับการยอมรับ และกลายเป็นหนึ่งในทางเลือกสำคัญของตลาดอาหารแห่งอนาคต ผมแสนศักดิ์ขันทอง รายงาน